นี่ครับผมวันนี้ผมมาตกปลาเจอสัตว์ประหลาดนะครับนะผมก็ไม่รู้มันคืออะไร เหมือนจะมือคนก็ไม่ใช่นะครับ
ใช่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ติดเบ็ดขึ้นมาด้วย
อุ้ยเลือดด้วย
น่ากลัวว่ะ
อะไรวะเนี่ย
มันคืออะไรวะ
อ๋อ พญานาคอ่ะ
มือเต่าวะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
เอาขึ้นมาดิ
แต่หนักนะ
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้หนักว่ะ
อุ้ย
อ๋อรูปปั้น
โอ้ย รูปปั้น
ขึ้นมาขึ้นมา
อะไรอ่ะ
ขึ้นไงอ่ะ เฮ้ยรูปปั้นอะไรวะ
โมหน้าปกหน้าปกเออ
มาปกเปล่า
หน้าปกหน้าปกบอยพญานาค
เผื่อใครมาทิ้ง
เฮ้ยเอาเอานี่มาดิที่ช้อนอยู่ไหน
สวิง
เนี่ยสวิงอันอันนู้นนะก็อีกอันเออนั่นแหละ มันยืดได้
เจ้าของดีนะครับวันนี้ครับ
หน้าปกนั่นน่ะ
เดี๋ยวต่อครับเดี๋ยวต่อภาคสองนะครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ หนุ่มใหญ่ไปตกปลากับเพื่อน ต้องขนลุกและก็ลุ้นมากๆ เมื่อตกเบ็ดอยู่ที่สะพานป้อมพระจุลจอมเกล้า จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งปกติจะมีปลาทะเลให้ตกอยู่เป็นประจำ คนถ่ายคลิปกับเพื่อนก็หย่อนเบ็ดตามปกติค่ะ แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างมาติดเบ็ด จึงพยายามดึงขึ้นมา แต่ก็รู้สึกว่ามันหนัก รู้สึกว่าเหมือนจะดึงไม่ขึ้นนะคะ แต่พอเริ่มดึงโผล่ขึ้นมาจากน้ำ ถึงกับต้องตะลึง เพราะสิ่งที่ได้ไม่ใช่ปลาอย่างที่คิด แต่เป็นพระนาคปก ซึ่งหนุ่มตกเบ็ดก็ได้นำขึ้นจากน้ำนะคะ แต่ไม่กล้านำกลับบ้าน เพราะกลัวเรื่องลี้ลับ จึงได้นำไปไว้ใต้ต้นไม้ที่สะพานลอย แต่สิ่งที่ฮือฮาไปกว่านั้น เมื่อเขากลับบ้านไป และช่วงกลางคืนเขานอนแล้วก็ฝันเห็นเลขเด็ดสามตัว ซึ่งปกติเจ้าตัวเองก็เผยว่าไม่ใช่คนที่จะเล่นหวยนะคะ แต่ก็ได้เผยเลขเด็ดออกมาให้เห็นกัน แล้วก็ได้ชี้แจงว่าไม่อยากให้งมงาย ตัวเองอาจจะแค่ฝันไปเท่านั้น ไปดูคลิปกันค่ะ
ก็ขอสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆน้องๆชาว TikTok นะก็ผมก็มาตอบคอมเมนต์แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่สุภาพ ก็มาตอบคอมเมนต์นะเรื่องว่ารูปปั้นเทวรูปอยู่ไหมผมไม่ได้เอามานะครับผมไม่ได้กลับมาบูชาผมไม่รู้ผมกลัวนะ ถามผมฝันไหมผมฝันนะ ผมก็บอกไปแล้วเลขอะแต่ก็อย่าไปเชื่อมากมันงมงายครับเรื่องพวกนี้นะแล้วแต่ดวง ก็อะไรดีอะ ก็นี้ไม่ได้ไปตกปลา ก็เลย เข้ามาดู TikTok ผมตอบไม่ไหวแล้วครับมันเป็นหมื่นคอมเมนต์ผมผมไม่เคยเล่นนะผมเพิ่ง เพิ่งหลุดออกมาจาก จาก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 เรือนจำมาแหละครับ ผมฝันผมฝันจริงครับแต่ก็แค่ความฝันนะอย่าไปคิดเยอะ นะครับยังไงก็ ขอบคุณนะครับครับ งงเลยครับนี้ ก็ไปตีหวยกันเองกันผมไม่เกี่ยวนะ ตีผิดตีถูกไม่ว่าหรอกอย่ามาตีผมพอแล้วขอบคุณครับ ก็ผมก็มาตอบทุกคอมเมนต์นะไอ้มันหมื่นคอมเมนต์ผมตอบไม่ไหวหรอกแล้วแต่ความคิดคน ก็วันนี้ผมก็มาตกปลาที่เดิมไอ้ไม่ใช่ที่บ่อปลาแถวบ้านผมมาวันนี้ ผมไปตกปลานะผมไปหลายคน ที่ผมไม่กลัวไม่ตื่นเต้นอะไรเพราะมันอยู่หลายคนไง มันติดขึ้นมา ผมก็ตกผมใช้กุ้งนี่แหละใช้ตะกั่วเม็ดใหญ่ตีลงไปลึกๆอ่ะมันก็ถึงหน้าดินอ่ะมันก็ เกี่ยวรูปปั้นขึ้นมาก็ประมาณนั้นนะครับก็ตกใจบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนเรื่องปาฏิหาริย์เนี่ยผมก็เฉยๆเรื่องพวกนี้ผม ไม่รู้เลยแต่ผมไม่แค่ผมที่ผมไม่เอากลับเลยเองนะที่ผมไม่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 เอากลับเลย ผมไม่ใช่ของผม ของใครเขามาทิ้งบ้างก็ไม่รู้ ผมคงเกี่ยวขึ้นมาเองโดยบังเอิญอ่ะอย่าไปคิดเยอะส่วนเรื่องฝันอ่ะ ใช่ผมฝันเห็นจริงๆว่าเป็นตัวลงตัวเลขอะไรอ่ะแต่ มันแค่ความฝันนะอย่าไปมโนผมอาจจะคิดมากไปเองหลอนไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาไม่มีอะไรมากกว่านี้หรอก ประมาณนี้ครับ ครับขอบคุณครับ ติชมด่าได้ผมไม่ว่าหรอก